ยามเช้าเนาะ นี่คล้ายๆเป็นจัตุรัสเนาะ จัตุรัส Bắc Kạn จัตุรัส Bắc Kạn จัตุรัส Bắc Kạn งา งายันหัวติ่ง Bắc Kạn Bắc Kạn ข้าวเกรียบปากหม้อหรือว่า อ่าเฝ๋อพัน เฝ๋อพันเนาะ อ่าก็ตัวนี้เป็นอิหยัง เป็นเอ่อ เออมาแล้ว
หมูยอเปล่า ใส่หมูยอ
อืมหมูยอนั่นแหละ ตัดใส่ตัดใส่น้ำซุป
ดูสิ
หมูยอตัดใส่น้ำซุป
ห่อยาก หอมเนาะ
ตัดใส่
หมูยอ
อ่าร้าน ร้านเฝ๋อพันหรือว่าข้าวเกรียบปากหม้อเนาะ ตัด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  เอายายคนละสองอัน ตัดเลย ตัดเจ้าอันใหญ่เดี๋ยวค่อยเอาเล็กดีกว่า
นะ
ลองชิมดูซิ หมูยออร่อย แซ่บ หมูยออร่อย
อืม
แซ่บกว่าที่เราซื้อกินเอง ลงมือ เอายาย เป็นยังไง
ใส่มะนาว เราต้องกินรสแซ่บๆใส่มะนาว น้ำปลามีที่เห็นเขาใส่ น้ำปลาโอ้น้ำปลาอยู่ตรงนู้น ขอน้ำปลา
เดี๋ยวแป๊บนึง รสชาติแซ่บเหรออันนี้อันนี้ไปลุยเลย เอาตัวนี้ไป
ไปลุยไงต้องกิน
อันนี้ไปตักใส่ตัวนั้น
ใช่เหรอ
อืมแมน เอาใส่นั่นเออแล้วกินทีละคำ กิน แซ่บปะ
อยาก
ฮะ
อยาก
เฝอพัน
มันต้องมีพริกนะมีพริกหรือเปล่า น้ำปลาอะไร
หม้อละบ่พริกใส่พริกลงไป
เอาพริกให้มันเผ็ดนะ
อืม
ไม่เผ็ด อืม
รสชาติมันก็ใช้ได้อยู่เลย
อืมของเราอร่อยแล้ว
อันนี้ก็
นี่มันจาง
วิธีกินก็คือเอาตัวนี้ จำตัวนี้
จาง โอ้โหอร่อย
แป้งมันอร่อย อืม
เปรี้ยวเค็มอร่อย
อืมต้องเอาถ้วยนี่ไปตักดู ตักหม้อหม้อสิต้ม น้ำซุปหม้อน้ำซุปสิอยู่พุ่น
อืม
ตักน้ำซุปมา
ขยะ ขยะเลย
อืมแม่นละ ยาวมาเอาวางไว้
อ้าว นี่ เห็นไหมมีเจ้าเดียวเต็มโต๊ะ
ก็จะมีเฝ๋อ เอามากินกับเนาะ แซ่บแซ่บเลย เติมซุปไปหน่อยนึง
Nuốt vào mồm là nguy hiểm đấy.
ตักถั่วงอกก่อนไม่มีถั่วงอก
อืมไป ไปตักเอาถั่วงอก ไปตักเอาญี่ปุ่น ตักน้ำซุปร้อนๆ อันนี้มันจะเป็นน้ำน้ำซุปหมูว่ะตักขาหมูขึ้นได้ไง มันมีหมูว่ะมันมีขาหมูว่ะ
กระดูกหมู น้ำซุปกระดูกหมู
เป็นกระดูกหมูเนาะอืมเออกระดูกหมูไป
Thảo để chia cho bạn chưa có gì chia bạn bè nhá. Ăn được kiệt sỉ nghe chưa?
หน่อยก็มากิน เฝ๋อพัน เฝอพัน
Em em tự gắp đi. Ăn. Ờ. Ừ ừ ừ. Ăn kiểu gì á? Không phải cho đũa nữa, bỏ cho được thìa thôi. Ăn đi, ăn đi. Biết bác bác yêu quý mít quá nên bác mới chụp ảnh mít thì mít ăn tử tế mà.
<laughs>
Đang nói gì vậy?
Ăn đi con. Ăn đi nên đi học muộn học rồi. Ăn đi. Để bà gì ông cho con nhà thế. Ngon không?
อร่อยวะยาย อร่อยไหม แซ่บเบิดละ แซ่บอยู่ ครับ นั่งก่อนยาย คนละยี่สิบพันยี่สิบพัน เอ่อ ตกยี่สิบ ยี่สิบเจ็ดสามยี่สิบเอ็ดประมาณ ยี่สิบแปดบาท คนละยี่สิบแปดบาท เบิดนี่คนละยี่สิบแปด สิบแปดกับห้ายี่แปดกับห้าสิบหกบาทสองอัน เอ่อสะสี่สิบพันดองสี่หมื่นดอง สี่หมื่นดองก็ประมาณห้าสิบหกบาท บ่แพงเนาะ หมูยออร่อย ไปเดินทางต่อเรา เดินทางไป ไป ไปเด้อ <laughs> ฮะ <laughs> กัน เออถ่ายรูปถ่ายรูปมันเนี่ย หนึ่งสอง เออ เออ